ก้อย ชาลินี เผยสาเหตุ ลาออกจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นอีกหนึ่งข่าวที่หลายคนพูดถึงอย่างมากเมื่อสาวน้อยหมอลำ ก้อย ชาลินี สมาชิกในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้หายจากโซเชียลไปหลายวัน และไม่ได้ขึ้นแสดงร่วมกับวง ในการแสดงที่จังหวัดร้อยเอ็ดทำเอาชาวเน็ตสงสัยและก็เป็นห่วงมากว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ล่าสุดก้อย ชาลินีได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook มีข้อความว่าหนูขอกราบขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนและหวังดีกับหนูมาโดยตลอด หนูต้องขอโทษทุกท่านด้วย ที่ทำให้เป็นห่วง ตอนนี้หนูได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว เพื่อดูแลสุขภาพของตัวเอง หนูต้องขอขอบคุณผู้บริหาร วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างมากที่ให้โอกาสหนูได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กร และดูแลหนูมาโดยตลอด ส่วนประเด็นเรื่องการลงจากคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง หนูแสดงเจตนารมณ์กับผู้บริหารวงแล้วในเบื้องต้น หากมีรายละเอียดเพิ่มเติมก็จะแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่ง ท้ายนี้หนูขอขอบคุณแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับที่รักหนูที่เอ็นดู แล้วก็ support หนูมาโดยตลอด ขอขอบคุณพลังบวกจากเพื่อนศิลปิน แล้วก็แฟนคลับหมอลำหลายๆคณะ ทุกๆท่านที่มอบมาให้หนู ขอบคุณจากหัวใจก้อย ชาลินี งานนี้ทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนานา แสดงความรู้สึกเสียดาย และให้กำลังใจก้าวต่อไปของเธอ ขอขอบคุณสยามนิวส์ สนใจติดต่อลงโฆษณาได้ที่ Line ID วินัย 182549 หรือส่งทางอีเมล twsofficial182549@gmail.com